กสิกรรมที่ตัวเองทำนะทุกท่านก็มีสีหน้ายิ้มแย้มเบิกบานแจ่มใสกันเลยนะอ้าว
ค่ะ
ค่ะ
ลำดับท้ายละท้ายสุดสุดท้ายนะเราเรายังมีเวลาอีกประมาณสิบแปดนาที <laughs> นะสิบแปดนาทีตรงนี้
ใครจะเป็นคนสุดท้ายคะเนี่ย
อ่าฮะสิบแปดนาทีเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกลับไปที่สุราษฎร์นะครับกลับไปที่สุราษฎร์นะเพื่อที่จะไปดูซิเห็นท่านว่ามีที่มีอะไรอยู่ท่านก็จะมีโมเดลของโคกหนองนาที่ในอนาคตว่าจะทำอยู่นะครับก็ลองดูว่าตอนนี้ท่านจะทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะอ้าวพี่โจครับเชิญแนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ เชิญพยาบาลค่ะ
<laughs>
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้อง ทุกท่านค่ะ ชื่อสุรินาราชแป้นค่ะเป็นชื่อเล่นว่าเดี๋ยวเป็นจิตอาสา สังกัดสวนป่านาบุญสอง ชะอวดนครศรีธรรมราชปัจจุบันอยู่สุราษฎร์ธานีค่ะ อาชีพหลักก็ยังรับราชการอยู่แต่เหลืออีกเดือนเดียวแล้วค่ะ ตอนนี้มีอาชีพรองก็คืออาชีพรองก็ทำมาตั้งนานแล้วก็คือเกษตรกรรม แต่เกษตรกรรมสมัยก่อนก็คือทำแบบ เอ่อเป็นสวนเศรษฐกิจนะคะก็คือ มียางกับปาล์ม แต่ว่า พอได้ อาชีพ รองอีกอันหนึ่งก็คือจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะก็ลืมบอกไปว่าตัวเองเนี่ยเป็น นักศึกษาอริยปัญญาตอนนี้ปัญญาโทแล้วค่ะเพราะว่าจบตรีแล้วมีน้องก็บอกบำเพ็ญมาหลายปีแล้วค่ะ สาขา แพทย์วิถีธรรมค่ะ ตั้งแต่ได้รู้จักแพทย์วิถีธรรมมาเนี่ยก็คือเรามีอาชีพ รองหนึ่งอาชีพ เราก็เริ่มเปลี่ยนจาก สวนที่ที่ใช้เคมีอะค่ะ
เอ่อ พี่พี่จุกพี่จุกโทษโทษ
เปลี่ยนจากสวนที่ใช้เคมีมาเป็น ไม่ใช้อะค่ะแล้วก็
พี่จุกพี่จุก
จริงๆตัวเองนะมีมีที่มีสวน
พี่พี่จุกครับพี่จุก พี่จุกครับ
อยู่ อีกอำเภอหนึ่งก็คืออยู่อำเภอ
อ่า
อ่า
กาญจน
ทดสอบค่ะพี่จุกขา
ดิษฐ์ค่ะ
พี่จุกขา เดี๋ยวจะแก้ไขนิดนึงค่ะ ยังไงคะน้อง
แล้วก็
อ่าพี่จุกหยุดหยุด พี่จุกได้ยินไหมฮะได้ยินไหม
ส่วนบ้านอยู่ในอำเภอเมืองค่ะ
เออรู้สึกว่าพี่จุกจะไม่ได้ยินเรานะ
ทีนี้รอบๆบ้านของเราเมื่อก่อนพี่ก็เคยปลูกผัก แบบว่า
พี่จุกได้ยินไหมครับ
ครับ
อ่าตอนนี้ระบบระบบจอของพี่จุกเขามันขึ้นจอดำ
จอ จอไม่
ได้ยินไหมเอาได้ยินนะพี่จุก
ครับ
เอ่อเอางี้เดี๋ยวพี่จุกพี่จุก
ครับ ได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินฮะแต่รู้สึกของพี่จุกหนึ่งก็คือภาพค้างนะในในซูมนะแต่ระบบออกอากาศเนี่ยพี่จุกจอดำไปเลย <laughs> นะฮะเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่จุกเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่ นะ
ได้ยินค่ะ
อ่าใช่ใช่ได้ยินแต่พี่จุกอะตอนเนี้ย
ได้ยินค่ะได้ยิน ได้ยินนะคะ
อ่าครับได้ยินถูกแล้วพี่จุกอ่า แต่กันเนี้ยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นพี่จุกกันเลยนะ
จอมันดับ
ได้ยินค่ะ
ใช่จอมันดับอยู่จอมันดับ
อ่าพี่จุกฟังฟังฟังน้องก่อนนะพี่จุกตอนนี้จอดับอยู่นะ
เอ่อ
อ่าพี่จุกเนี่ยออกแล้วเข้ามาใหม่ครับ
ได้ยินค่ะ
อ่ะ ครับออกแล้วเข้ามาใหม่ได้ไหม อ่าโอเคนะครับเอาพี่มันนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแชร์แชร์ในส่วนของพี่มัน เอ่อพี่มันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ทำกสิกรรมเหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะขออนุญาตแชร์เนอะแชร์แชร์ผลงานของพี่มันให้พวกเราได้ดูหน่อยแล้วว่าพี่มันเนี่ยไปไปทำอะไรมานะทำเอ่อ
พี่มันได้โอกาสบำเพ็ญเลยนะคะ <chuckles>
ได้ได้โอกาสแล้วตอนนี้เดี๋ยวรอพี่จุกนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันจะมีโอกาสได้บำเพ็ญแล้ว
ค่ะ พี่มันจะ ค่ะ
นะอ่านะครับก็
จะมีเนื้อที่เล็กๆอยู่ที่ อยู่ที่ข้างหลังบ้านค่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องแชร์ให้นะแป๊บหนึ่งอ้าวอ่าพี่มันอธิบายเลยนี่
แล้วก็จะมีความตื่นเต้นกับการ เป็นเป็นความตื่นเต้น ค่ะ
เห็นไหมอ่าพี่มัน
เป็นความตื่นเต้นค่ะ ที่
อ่า
ที่ ที่ได้ ได้ทำครั้งแรกนะคะ
ครับ
เป็นความตื่นเต้นที่ได้ทำครั้งแรกเลยนะคะ ในส่วนหนึ่งที่พี่มันรู้สึกว่า มันมีความสุขอะ มันมีความสุขที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่ง ที่เช้าๆเราต้อง
อืม
เราต้องรีบตื่นเช้าเลยนะ ตื่นเช้าฟังอาจารย์เสร็จ
ครับ
ฟังอาจารย์บรรยายธรรมะพาพ้นทุกข์เสร็จ อย่างหนึ่งที่เรานึกถึงคือเราต้องไปดูความเจริญเติบโตนะคะ สิ่งหนึ่งพี่มันได้ ได้พลังตรงเนี้ย ได้พลังจากธรรมชาตินะคะ แล้วเป็นความมหัศจรรย์ว่า
ครับ
เอ๊ะ เรา เราสามารถที่จะ โอ้ ปลูก เหล่านี้ได้นะคะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่
ครับ
ที่ได้มาจากภูผาฟ้าน้ำ มาเก็บไว้ตั้งนาน
อืม
และไม่มีโอกาส เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราต้องดูแลใส่ใจเป็นระยะ กว่าเขาจะเป็นต้นกล้าเป็นอะไรออกมานะคะ แล้วพอได้ ได้ฟักเขียวเนี่ย <chuckles> เรา เราไม่ได้รับประทานเนื้อสัตว์เนาะ สิ่งหนึ่งที่เราได้ฟักเขียวนี้มาเนี่ย เราเอา เราเอาถั่วลิสงอะค่ะ ไป ไปแช่แล้วก็มาต้มนะคะ ต้มกับฟักเขียว แล้วก็ฟักเขียวเนี่ยมันออกมาครั้งแรกเลยอะ เยอะมากเลย ออกมาแบบสี่ลูกเลยอะ
ครับ
ได้ได้หม้อใหญ่เลยที่จะมัดถุงไปแจกมัดถุงไปแจกได้หลายบ้าน
อื มครับ
มันความรู้สึกว่าครั้งแรกครั้งแรกได้ได้แล้วนะมีความสุขมีความสุขรู้สึกสุขๆแล้วนะ แต่ละวันแต่ละเช้าผ่านไปนี่โหมีมีค่ามีความหมายที่จะต้องลุกขึ้นมาดูอ่ะดูความเจริญเติบโตนึกไม่ถึงแล้วมัน ระยะเวลาไม่กี่วันมัน เป็นนิ้วเป็นเซนอะไรเนี่ยเราเราเห็นได้อ่ะ ตรงเนี้ยพี่มันว่าที่มันเป็นภูมิภูมิพร่องนะ
ครับ
ถูกภูมิคุ้มกันตัวเองน้อยเป็นโรคภูมิแพ้
ที่เป็นเป็น เออครับ
ไม่น่าเชื่อสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราแข็งแรงนะ มันเหมือนกับว่ามันมีสารนะสารเอนโดรฟินที่ หลั่งออกมานะตรงเนี้ยที่มันว่าเซลล์เราแข็งแรงส่วนหนึ่งที่พี่มันใช้ในการดูแลตัวเองก็คือกสิกรรมไร้สารพิษ
ครับ
แล้วก็เราเราได้อาหารที่เป็นยาจริงๆเลย
อืม ครับ
แล้วอดทนนะอดทนรอคอย รู้สึกไม่นานเลยสำหรับบวบกับฟักเขียวเนี่ยเขาปลูกง่ายมาก
อืม
แล้วก็ไอ้ไอ้ถั่วไอ้ถั่วท้ายล่อเนี่ย
ครับ
<laughs> ไม่น่าเชื่อว่ากินแล้วมีพลังเหมือนกันนะเอาไปลวก แต่
อ่า
มีมีความรู้สึกว่าตรงนี้มีความสุขมีความสุข ตอนแรกตอนแรกฟังเราจัดรายการแล้วเราฟังนะเราฟังของของจิตอาสาทั่วไปอ่ะทำไมก็มีความสุข
ครับ
มันเป็นไปได้ถึงขนาดแบบควบคุมตัวเองไม่อยู่ในพอพอเห็นเขาอะนะพอพอเอาบ้างเอาเป็นนะเป็น เป็นจริงๆมีสัมผัสความสุขตรงนี้ได้ได้ได้อย่างดีเลย
อืม
มัน
ครับ
ยิ่งตอนเช้าเช้ามันเป็นนโยบายของ ของของธรรมชาตินะที่ให้มนุษย์คนหนึ่งไปรับวิตามินดีช่วงเช้าอ่ะก่อนสิบโมงเช้าตรงเนี้ยนะคะ
ครับ
ไม่ทราบพี่จุกกลับมาแล้วยัง <laughs>
อ่ากลับมาแล้วกลับมาแล้วน้องเห็นแล้วแหละอ่าอันนี้เป็นพี่
พี่มันอยากฟังพี่จุกแล้ว <laughs>
แล้วไม่เดี๋ยวถามนิดนึงของพี่มันนี่เพิ่งทำครั้งแรกเหรอกสิกรรมเนี่ย
พี่มันครั้งแรกครั้งแรก
เหรอโอ้โห
ครั้งแรกใน
ผมได้ผลผลิตขนาดนี้ก็เอาละ
ในในช่วงที่ค่ะ นี่คือผลผลิตครั้งแรกหมดเลยยังไม่ทำรุ่นสองเลยนะ
เออ ครับอ้าวนะเอาอย่างนี้ขอ
แล้วไม่รู้เราจะเรา
ครับ
เราเราจะรู้สึกยังไงเราอร่อยกว่าทุก จากสวนอื่นๆเลยอร่อยมากๆเลย
อ่า
มันหวานมันสดเด็ดจากต้นแล้วได้ทำเลย
อ่ามันแน่นอนอยู่แล้วมันไม่มีมันไม่ได้มีสารเคมีไม่มีสารพิษอะไร
ได้ได้
นะและอีกอย่างมันเป็นเป็นอะไรซึ่งเราลงมือทำมาด้วยตัวเองอะนะมันก็ได้ทั้งความสุขใจนะเออพอความสุขใจไปก็รสชาติมา
เราเรายิ้มได้กว้างขึ้น <laughs> ยิ้มได้กว้างขึ้นพูดกับต้นไม้ได้ด้วย
ใช่ ครับ
<laughs> ค่ะ
อ้าวอย่างนั้นขอย้อนกลับไปที่พี่จุก
อยากฟังพี่จุกแล้วค่ะอยากฟังพี่จุกแล้ว
อ่านะอ่าพี่จุกเชิญนะเชิญอ่าลองดูซิว่าจะได้ไหมเสียงอ่ะ เชิญครับ